จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The Organice Podcast ในเช้าวันนี้นะคะ เป็น episode ที่ 209 ค่ะ 3 วิธีรับมือกับคำวิจารณ์และความผิดหวังนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยค่ะ ที่ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณนะคะวันนี้หยิบหัวข้อมานะ เป็นเนื้อหาที่มาจากเว็บ creativetalklive.com นะคะ กับหัวข้อ 3 วิธีรับมือกับคำวิจารณ์และความผิดหวังนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆฟังแล้วชอบใจนะคะ จะไปลองเข้าเว็บ creativetalklive.com แล้วก็ลองอ่านเนื้อหาหลายๆเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่ทีมงานตั้งใจ เตรียมมาให้ไว้นะคะ เพื่อให้คุณได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็มี forward thinking นั่นเองนะคะ เนื้อหาในวันนี้นะ มันเริ่มจากเรื่องนี้ค่ะ การที่มนุษย์เรานะคะ จะมีความรู้สึกพื้นฐานเรื่องหนึ่ง มีความต้องการพื้นฐานเรื่องหนึ่งทุกคนเลยนะ ก็คือความรู้สึกปลอดภัยนะคะ ซึ่งความรู้สึกปลอดภัยเนี่ยแหละ เป็นสาเหตุที่ ทำให้เราเนี่ยพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดูเป็นปกติสุขที่สุดใช่ไหม ตื่นเช้าขึ้นมาความรู้สึกปลอดภัยเบื้องต้นเลยคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม เหมือนตอนก่อนที่จะเข้านอนถูกไหม เราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม เพราะการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว เฮ้ย ฟ้าเปลี่ยนสีฮะ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ นั่งมองใช่ไหม มีเสียงดัง บึ้ง เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ มันกำลังจะเข้ามาทำร้าย ทำอะไรเราหรือเปล่าใช่ไหม ความรู้สึกปลอดภัยถือเป็นความรู้สึกพื้นฐานนะคะ แบบเนี้ยที่เรารู้สึกไว้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราพยายามที่จะรับมือกับเรื่องประหลาดๆเข้ามาใช่ไหม สิ่งหนึ่งนะที่เราต้องการความปลอดภัยที่สุดก็คือความรู้สึกปลอดภัยกับตัวเราเอง ใช่ไหม ในความเป็นจริงนะ หลายๆครั้งเราอาจจะเจอการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งต่อหน้า ทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ บางคนโพสต์ขึ้นมาตั้งใจแซะเรา แต่บางคนโพสต์ขึ้นมามันไม่ได้เกี่ยวกับเรา แต่เราคิดไปเองว่าเขาแซะเราก็มีหรืออะไรแบบเนี้ย ข้อความทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรืออะไรพวกนี้บางทีก็ทำความ รู้สึกไม่ปลอดภัยกับตัวเราเองได้ในยุคนี้ยุคปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ บางทีเวลาเราเจอเรื่องแบบนี้ปุ๊บอย่างแรกเราก็จะรู้สึกผิดหวังกับตัวเองใช่ไหม ผิดหวังไปกับคนรอบข้างคนนั้นน่ะที่ทำให้เรารู้สึกแย่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะตอบสนองกับความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้นนะด้วยการเอาไปคิดลบ เราก็จะคิดวนไปวนมา อันนี้ถือเป็นเรื่อง ปกติเลยนะเวลาที่เราเจอคำวิพากษ์วิจารณ์หรือความรู้สึกแย่นะคะ กับการให้ negative feedback หรืออะไรแบบนี้มานะคะ แต่เดิมเนี่ยคนเรามักจะคิดว่าการรับมือกับเรื่องแย่ๆอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยเนี่ยเราอาจจะรับมือแบบเด็กๆเลยนะก็คือแบบเฉยๆไปเลยหลอกตัวเองไปเลยอู้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราทำแบบนี้มันคล้ายๆอะไรไหมโจ้อยากจะชวนให้คุณวกมานึกถึงตรงนี้ การที่เราหลอกตัวเองไปวันๆนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับหลอกเด็กอะหลอกเด็กว่าแบบเนี่ยไปฉีดยาไม่เจ็บหรอกมดกัดไปถอนฟันไม่เจ็บหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณลองสื่อสารอีกแบบค่ะโจ้ล่าสุดนี่พาลูกไปหาหมอฟันใช่ไหมคะแล้วข้อสรุปของการรักษาฟันอันนี้คือต้องถอน โอ้ใจนี่ก็กังวลนะโอ้เพิ่งจะ 8-9 ขวบต้องถอนฟันละ จะทำไงดีจะบอกลูกยังไงดีจะบอกว่ามดกัดนี่มันจะมด <laughs> ตัวใหญ่ขนาดไหนนะการถอนฟันใช่ไหมโจ้ก็เลยคุยกับลูกตรงๆเลยไหนๆก็นี่ก็โตจนรู้เรื่องละ อินดี้ ถอนฟันเนี่ยเจ็บแม่บอกเลยเจ็บ แต่อินดี้จะทนได้ แล้วโดยกระบวนการนะหมอเขาไม่ได้อยากให้อินดี้แบบเจ็บจนแบบทุรนทุรายร้องไห้เพราะหมอเขาก็จะทำงานเขาไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นนะคุณหมอเขาจะมียาชา อินดี้เจ็บสุดในขั้นตอนของการถอนฟันเนี่ยคือยาชาเชื่อไหมยาชาคือขั้นตอนที่เจ็บสุดแล้วหลังจากนั้นนะอินดี้จะไม่เจ็บเลยแล้วอินดี้จะเจ็บอีกทีก็ตอนที่ยาชาหมดฤทธิ์ แล้วอาจจะระบมอยู่อย่างนั้น 2-3 วันนะเสร็จแล้วทุกอย่างก็จะกลับมาปกติดีกว่าอินดี้เก็บฟันผุๆนี้ไว้ พอเราบอกแบบนี้ปุ๊บเฮ้ย work เด็กอินดี้9 ขวบนี้ก็สามารถที่จะนอนขำบนเตียงถอนฟันได้แล้วก็ออกมาก็ไม่ได้รู้สึกแย่ถ้าจะต้องกลับไปถอนฟันอีกที เอ๊ะเราทำวิธีแบบนี้กับตัวเราบ้างได้ไหม เราทำวิธีแบบนี้กับการรับมือคำวิพากษ์วิจารณ์และความเจ็บปวดเหล่านั้นที่ ทำให้เราเหมือนรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เหมือนอินดี้รู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะต้องไปถอนฟันใช่ไหม เรารู้สึกไม่ปลอดภัยกับคำวิพากษ์วิจารณ์แย่ๆนั้นเราจะรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์แย่ๆเหล่านั้นได้อย่างไรนะโจ้มีวิธีมาฝากคุณ3ข้อนะคะให้คุณลองฟังแล้วลองคิดตามดูนะวิธีไหนเป็นยังไงแล้วก็ไปลองรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่อาจจะเข้ามากระทบคุณในวันต่อๆไปได้นะคะ ข้อแรกนะคะเมื่อมีคำวิพากษ์วิจารณ์มานะให้ร่างคำขอโทษอย่างมีแบบแผน ให้ร่างคำขอโทษอย่างมีแบบแผนคุณอาจจะเอ้ย ยังไม่ทันได้คิดเลยว่าตกลงแล้วเขาวิพากษ์วิจารณ์มาไงให้ขอโทษเลยเหรอ โจบอกแล้วใช่ไหมมันมีแบบแผนใจเย็นๆ การขอโทษอย่างมีแบบแผนนะ อย่างแรกเลยก็คือคุณขอบคุณเขาก่อนเลยว่าเฮ้ยเขาวิพากษ์วิจารณ์มาเนี่ยต้องขอบคุณเขาก่อนเลยเพราะว่ายิ่งโตนะ ยิ่ง คำวิพากษ์วิจารณ์ยิ่งมาถึงเราน้อยลงน้อยลงเข้าไปทุกที ใช่ไหมคะไอ้คำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้นะพอมันมานะอย่างแรกคุณขอบคุณเขาก่อนเลยเสร็จแล้วนะคุณลอง list ออกมาว่าถ้าคุณจะต้องขอโทษเขาเนื่องจากสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มาเนี่ยคุณจะขอโทษเขาด้วยคำพูดอะไรบ้าง จังหวะที่คุณได้ร่างคำขอโทษนี่แหละ คุณจะเริ่มทบทวน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องอะไรนะที่คุณควรจะต้องชี้แจง เรื่องไหนนะที่มันจริงมันไม่จริงคุณไม่จำเป็นต้องชี้แจงก็ได้มันอาจจะทำให้คุณทบทวนได้ถึงขั้นว่าคุณควรต้องขอโทษไหมเนี่ยสรุปแล้วมันใช่เรื่องที่ต้องขอโทษกันไหม แต่ว่าการที่พอได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์มาเสร็จปุ๊บคุณคิดก่อนเลยว่าคุณจะต้องขอโทษอย่างมีแบบแผนเนี่ยมันตัดอะไรออกไปรู้ไหมคะ มันตัด ช่วงเวลาที่คุณคิดวนกับตัวเองอะเอ้ยตกลงฉันผิดหรือไม่ผิดฉันผิดหรือไม่ผิดลองตีไว้เลยว่าอ่ะฉันจะต้องขอโทษ ตีไว้เลยว่าฉันจะต้องขอโทษแล้วมาลอง list ออกมาไอ้จังหวะที่จะต้อง list ออกมาเนี่ยแหละมันคือการทบทวนไว้ด้วยทบทวนอย่างมีระบบระเบียบ ทบทวนโดยการเอาคำวิพากษ์วิจารณ์ของเขาตั้งแล้วบอกว่าจะขอโทษเรื่องนี้เรื่องนี้ยังไงคุณจะขอโทษอย่างมีแบบแผน ฟังดูแล้วเป็นวิธีการที่เรียบง่ายเนาะ ในตอนต้นอาจจะฟังแล้วรู้สึกเหมือนวิธีการที่แบบเอ้ยทำไมตีกรอบตัวเองไปเลยว่าต้องขอโทษแต่เนี่ยแหละโดยกระบวนการของขั้นตอนนี้มันจะทำให้คุณได้นั่งทบทวนนะคะเรียบง่ายมากๆเลยซึ่งในการทบทวนคำขอโทษเนี่ยนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ต้องขอโทษก็ไม่จำเป็นจะต้องขอโทษในทุกครั้งเพราะสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนตัวเองไว้นะขอโทษมากไปก็ไม่ใช่จะเป็นเรื่องดี คุณต้องระวังตัวเองดีๆนะบางทีขอโทษบ่อยๆมันทำให้ดูเหมือนเราอ่ะเป็นคนไม่คิดก่อนทำ ใช่ไหม ดังนั้นนะคำขอโทษ ก็เหมือนหลายๆอย่างในโลกนี้นะที่มากไปก็ไม่ดีคำขอโทษก็เช่นกันมันจะกลายเป็น discredit ตัวเองนะมันไม่ได้ทำให้คุณดูเป็นคนอ่อนน้อมอะไรขนาดนั้นแต่มันทำให้คุณ ดูเหมือนว่าเป็นคนทำอะไรไม่ระมัดระวัง นะคะอันนี้ก็คือข้อแรกนะคะขอโทษอย่างมีแบบแผน ต่อมาข้อที่2ค่ะจะรับมือกับคำวิจารณ์แง่ลบๆที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ได้อย่างไรข้อที่2ก็คือมองหาสิ่งดีๆให้เห็น มองหาสิ่งดีๆให้เห็นหมายความว่ายังไง ไม่ใช่หมายความว่า มองทุกอย่างในแง่บวกเสมอไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่หมายความว่าเวลาที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์คุณมานะในเรื่องต่างๆนะคะ คุณมองไว้เลยว่านี่แหละคือโอกาสที่จะทำให้ในอนาคตเราจะไม่พลาดเรื่องนี้อีก มองเลยนะว่าโอ้นี่ดีจังเลยที่มีคนทักเรื่องนี้มา นี่ดีจังเลยนี่ถ้าไม่มีคนทักเรื่องนี้มาเราจะพลาดทะเลอะทะล่าแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ลองเตือนตัวเราเองแบบนี้นะ พอเตือนตัวเราเองแบบนี้นะคะ ถามว่าความรู้สึกตกใจ ความรู้สึกเสียใจ ยังอยู่ไหม ตอนที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์ ยังอยู่ ลองคิดง่ายๆว่าเนี่ย คุณเป็นนักเขียนเหรอ โห ทำไมเขียนผิดเยอะขนาดนี้อ่ะ นี่เขียนผิดเยอะขนาดนี้มาเป็นนักเขียนได้ยังไง ถ้าคุณไม่พยายามมองว่าสิ่งนี้กำลังเป็นสิ่งที่ดีให้เห็นนะ คุณอาจจะเผลอทำสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเลยนะ ก็คือทำให้คุณพยายามที่จะเฉยไฉ เนาะ เฉยไฉกับตัวข้อผิดพลาดเหล่านั้นนะ แล้วก็จะพยายามทำสิ่งหนึ่งก็คือการพยายามรักษาหน้าตัวเอง เป็นยังไง อย่างเช่นเมื่อสักครู่บอกว่าเอ้ยเป็นนักเขียนทำไมถึงเขียนผิดเยอะขนาดนี้ ถ้าคุณไม่พยายามแบบเปิดใจนะ แล้วคุณพยายามจะปกป้องตัวเอง คุณอาจจะบอกกลับไปว่า อ้าว ก็เป็นนักเขียนไม่ได้เป็นนักอ่าน นี่เป็นนักเขียนนะ ไม่ได้เป็นนักพิสูจน์อักษร อ้าว ไปกันใหญ่อีก แทนที่จะได้ รับคำวิจารณ์นั้นเพื่อมาปรับปรุงตัวเองใช่ไหม คุณกลับไปโต้เขาอีกว่า อ้าว นี่เป็นนักเขียนไง ไม่ได้เป็นคนต้องคอยมาจับผิดซะหน่อย อยากจะเขียนก็เขียนออกไปแล้วไปหาคนที่คอยมาพิสูจน์อักษรมาจัดการไปแล้วกัน เห็นไหม คือแทนที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้เป็นนักเขียนที่มีข้อผิดพลาดตัวอักษรเนี่ยน้อยกว่าคนอื่น กลายเป็นคุณนี่ดื้อไปเลย กลายเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงไปเลย เห็นไหม ดังนั้นนะคะ เป้าหมายของข้อนี้นะ มองหาสิ่งดีๆให้เห็นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าให้คุณหลับหูหลับตา ชื่นชมทุกอย่าง มองโลกสวยแบบนั้นไม่ใช่นะ แต่หมายความว่าให้คุณเนี่ยลองเปิดใจว่า สิ่งที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ถ้าถอดความรุนแรง ถอดความรู้สึกเสียใจที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย มันคือโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็น better version นะ คือเป็นสิ่งดีที่จะทำให้คุณได้ไม่พลาดในเรื่องนี้ซ้ำอีกครั้งในอนาคต นะคะ อันนี้ก็คือข้อ2 มองหาสิ่งดีให้เห็นนะว่าในคำวิพากษ์วิจารณ์เนี้ยมันมีเรื่องอะไรนะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะพัฒนาตัวเองได้ นะคะ ต่อมาข้อ3นะคะก็คือ เมื่อคุณเจอคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคำวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ วิธีการที่3ที่จะทำให้คุณรับมือได้นะคะ ก็คือโฟกัสกับเป้าหมายที่แตกต่างออกไป โฟกัสกับเป้าหมายที่แตกต่างออกไป หมายความว่ายังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่คุณรับคำวิพากษ์วิจารณ์มานะ สิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะมองไม่ออก คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย ที่เรารู้สึกแย่ เรารู้สึกแย่กับสิ่งที่เขาพูดออกมา เรารู้สึกแย่กับตัวคนที่พูดออกมา เราอาจจะคิดแบบนั้นใช่ไหม โอ้ย ทำไมถึงมาหาว่าเราเป็นคน เป็นนักเขียนที่เขียนได้ผิดเยอะจัง คุณคิดใช่ไหมว่าคุณเจ็บกับเรื่องนี้ใช่ป่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณอาจจะนะ มากกว่าคุณเจ็บกับคำนี้นะ คุณอาจจะเจ็บกับการที่คุณยังภูมิใจกับตัวคุณเองก่อนที่จะถูกวิจารณ์หรือเปล่า คุณโฟกัสอยู่กับตัวตนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า จนทำให้ข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่มานะตอนนี้มันดูยิ่งใหญ่เหลือเกิน ซึ่งจริงๆเขาพูดมาก็พูดถูกนะ ว่าคุณต้องปรับเรื่องนั้นแก้เรื่องนี้ แต่มันเป็นเพราะคุณยังยึดมั่นกับความ สำเร็จที่ผ่านมาความภูมิใจของตัวเองที่ผ่านมานะทำให้คุณไม่อยากที่จะรับคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นเลย ซึ่งถ้าคุณรับมือกับเรื่องนี้ได้ไม่ดีนะคำวิพากษ์วิจารณ์นี้นอกจากทำให้คุณหัวเสียแล้วนะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกสูญเสียความมั่นใจในตัวเองหรือ self esteem หายไปด้วยเลย ดังนั้นนี่เรื่องสำคัญเลยนะที่จะต้องเบนตัวเองนะ ออกจากโฟกัสที่จะโฟกัสอยู่แต่ว่าตัวเองสำเร็จตัวเองดีในเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุณต้องเบนตัวเองออกมานะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณเองอ่ะก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆ ตัวตนที่ประสบความสำเร็จในอดีต ถ้ามาเจอคำวิพากษ์วิจารณ์นี้ เราอาจจะเป็นตัวตนที่เปลี่ยนไปในอนาคตนะคะ คำวิพากษ์วิจารณ์นี้อาจจะมากระตุกคุณว่าเป้าหมายในอนาคตคุณอาจจะต้องปรับเรื่องไหน ปรุงเรื่องไหน แก้เรื่องไหนหรือเปล่า นี่เป็นโอกาสดีที่จะได้จัดการกับเรื่องนั้นสักที ใช่ไหม ดีจังเลยที่เป็น calling นะ ดีจังเลยที่คนนี้มาพูดคุยแบบนี้กับเรานะคะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ รับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรนะ ให้ตัวเองยังไปต่อได้นะ ความผิดหวังเหล่านั้นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือให้คุณร่างคำขอโทษอย่างมีแบบแผนนะคะ ระหว่างที่คุณร่างคำขอโทษที่มีแบบแผนนั้นแหละ จะทำให้คุณได้ทบทวนนะ ว่าคุณควรจะต้องขอโทษอะไร คุณจะได้ทบทวนสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มาอีกครั้ง มากไปกว่านั้นนะ คุณจะได้มีโอกาสทบทวนด้วยว่าคุณควรต้องขอโทษด้วยไหม เพราะการที่ขอโทษมากๆ มันก็ไม่ใช่จะเป็นเรื่องดีนะคะ มันทำให้คุณ ดูแล้วอาจจะเป็นคนไม่น่าเชื่อถือนะคะ หรือคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้น มันอาจจะเป็นการวิจารณ์ด้วย จุดประสงค์ที่ไม่ได้ตั้งใจจะ improve คุณนะแต่อาจจะตั้งใจที่จะลดทอนคุณเดี๋ยวโจ้มีแถมท้ายในเรื่องวิจารณ์นะคะเพราะว่ามีคุณผู้ฟังใน Clubhouse นะคะยกมือขึ้นมาพูดคุยเดี๋ยวโจ้จะแถมให้ตอนท้ายว่าและในบทบาทของคนที่จะให้คำวิจารณ์คำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นล่ะควรจะคิดเรื่องอะไรนะคะข้อแรกนะขอโทษอย่ามีแบบแผนนะคะข้อที่2มองหาสิ่งดีๆให้เห็นนะคะภายใต้คำวิพากษ์วิจารณ์นั้นมันมีข้ออะไรที่เราจะหยิบไปปรับปรุงตัวเองได้นะคะข้อที่3โฟกัสกับเป้าหมายที่แตกต่างออกไปอย่ายึดติดกับตัวเองในอดีตนะคะเมื่อได้คำวิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ยเราจะมองเห็นตัวเราในอนาคตนะว่าควรจะต้องปรับปรุงเรื่องไหนมากขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าจากข้อแรกที่บอกว่า ขอโทษอย่างมีแบบแผนเนี่ยมันเป็นเพราะคำที่เขาวิจารณ์เนี่ยเขาวิจารณ์มาด้วย วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์หรือวิจารณ์อย่างลดทอนนะคะก็มีคุณเวนะคะที่ฟังใน Clubhouse นะคะยกมือขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันมีอยู่2อย่างคุณเว ให้เกียรติมาแชร์เนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็น ทำอาชีพที่จะต้องให้คำปรึกษาแล้วก็ วิเคราะห์งานวิพากษ์งานศิลป์อยู่บ่อยๆนะคะซึ่ง การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณเวมองว่ามันมีอยู่2ลักษณะนะก็คือวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์กับวิจารณ์เพื่อลดทอน เราจะแยกวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์และวิจารณ์เพื่อลดทอนเนี่ยออกได้ยังไงเนี่ยให้ดูที่จุดประสงค์ของคนวิพากษ์วิจารณ์นั้น ว่า จุดประสงค์ของคนวิพากษ์วิจารณ์นั้นเนี่ยทำไปเพื่ออะไร ถ้าเขาตั้งใจจะวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์เขาจะต้องมีเป้าหมายที่จะพยายามให้พัฒนาคุณ ให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น แต่ถ้าเขาวิจารณ์เพื่อลดทอนเนี่ยคือคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นน่ะจะเกิดขึ้นเพื่อพยายามเปลี่ยนให้ตัวคุณเองเป็นอย่างเขาหรือเป็นอย่างคนที่เขาเชื่อว่าดี ซึ่งจริงๆถ้าเป็นการวิจารณ์เพื่อลดทอนอย่างนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษก็ได้ ถูกไหม คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษก็ได้เพราะคุณเองอยากจะเป็นตัวคุณเองที่ดีขึ้นมากกว่าจะเป็นตัวเขาหรือว่าอยากจะเป็น ตัวคนอื่นที่เขาพยายามจะให้คุณเป็นถูกไหมถึงแม้ว่าคนที่มาวิจารณ์คุณหรือว่าคนที่เขาอยากจะให้คุณเป็นเนี่ยอาจจะเป็น role model เป็นแบบอย่างที่ดีแต่ตัวคุณต้องเป็นตัวคุณเท่านั้นแหละ อาจจะหยิบเอาแบบอย่างที่ดีบางอย่างมา blend นะคะแต่ว่าตัวเราเองอ่ะต้องเป็นตัวเราอย่างที่เราภูมิใจนั่นแหละดีมากเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าได้เนื้อหามาเพิ่มเติมสำหรับคนที่ ปัจจุบันนี้อาจจะต้องทำงานที่ได้มีโอกาสให้คำวิพากษ์วิจารณ์กับคนอื่นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะว่าเรากำลังให้คำวิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์หรือเป็นคำวิจารณ์ในเชิงทำลายอยู่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะเอาล่ะถ้าชอบใจเนื้อหานะคะสำหรับวันนี้นะอย่าลืมกดติดตามนะคะในพอดแคสต์ทุกช่องทางที่คุณใช้รับฟังอยู่นะคะถ้าฟังจากYouTube นะคะอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่งกันไว้นะคะ Creative Talk Podcast นะคะ ก็จะมีเนื้อหาดีๆ มาเสิร์ฟถึงคุณได้หลายๆรายการหลายๆความรู้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจอยากฟังตอนโจ้จัดสดใน Clubhouse นะคะ ก็โจ้จัดทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะ เวลา 6:30 ถึง 7:00 โดยประมาณนะคะ พูดคุยเรื่องการจัดการใน Clubhouse ฟังได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยนะคะ วันนี้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าถ้าจะกดติดตามกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ มาอดใจรอฟังอีกทีว่า episode หน้าๆจะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณกัน โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB 72 และ Creative Talk ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ